ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับนะ และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน มาโดยตลอดด้วย คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทาง สิบหก กันยายน เราไปชมกัน เจ้านี้ก็เป็นแนวทางของโรจิเลขนากา ฝากมาแนวทาง เด่นบน ฝากมาสี่ห้า ฝากมาสี่ห้า ฝากมาสองตัวเป็นแนวทางเด่นบนร้อยสิบหน่วย ก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อมาครับเจ้านี้ก็เป็นแนวทาง บนของที่ ก็เป็นแนวทางของน้าอ้วน ฝากมา เก้าศูนย์หนึ่งสองเจ็ด เก้าศูนย์หนึ่งสองเจ็ด ฝากมาห้าตัวเป็นแนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้ เด่นบนล่าง เจ้าของแนวทางฝากมาหนึ่งสามห้า เป็นแนวทางของที่บนล่างสามตัว ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ อดีตที่แล้วก็ผ่าน ผ่านหนึ่ง หน่วยล่าง ต่อมาเจ้านี้ หน่วยบนวัน ฝากมา ฝากมาสองสามห้า หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง สองสามห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง ฝากมา เป็นแนวทางน้อยโบนเนาะ ต่อมาเลยเจ้านี้ สองตัวตรง เจ้านี้ก็ฝากมา สามสิบชุด ฝากมาหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด สอง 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 สาม สอง หก สอง เจ็ด สาม หนึ่ง สาม สอง สาม ห้า ก็ไล่ไปนะท่านมีหลายชุดนะเก็บหน้าจอได้ ต่อมาเลยเจ้านี้ ล่างของที่ล่างของที่ เก้าศูนย์หนึ่ง สอง สาม ห้า อ้วนโคราชนะเจ้าอ้วนโคราชนะ ฝากมาหน่อยฝากมาสิบหน่วยล่างของที่นะ ฝากมาหกตัว อดีตที่แล้วก็ผ่านเก้าหนึ่งครบ ต่อมาครับใบนี้เด่นบนล่าง อีกหนึ่งใบ รูจิเลขนากา ฝากมา สามสี่ ฝากมาสามสี่ ฝากมาสองตัวบนล่าง ก็ขอบคุณอย่างมากเลย ไปต่อกันเจ้านี้เอ้ย ก็เป็นแนวทางของชนะพล ฝากมาแนวทาง ศูนย์หนึ่งสี่ใบนี้เป็นอดีตที่แล้วนะ สรุปแล้วผ่านสี่ ผ่านสี่หลักร้อย ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับ เจ้าของแนวทางก็ฝากมาแล้ว แปดเก้าสอง แปดเก้าสอง แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาสามตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมาก ท่านผู้ชมก็ขอบคุณที่ติดตามเอ็กมินมาประจำนะ ก็ ขอบคุณอย่างแห้งเลยต่อมาเลยเจ้านี้ เด่นบนสี่ตัว ใบนี้ก็เป็นอดีตเก่านะ สี่ห้าหกแปด สี่ห้าหกแปด อดีตที่แล้วก็ ผ่าน สี่ผ่านแปดนะ ก็ผ่าน สองตัวสี่กับแปด หลักร้อยหน่วย แนวทางใหม่นี้ครับ หกเจ็ดแปดศูนย์ หกเจ็ดแปดศูนย์นะ แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา สี่ตัวเป็นแนวทาง ก็ ขอบคุณมากเลยสำหรับ แนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับเจ้านี้เด่นบนเนาะ เด่นบน ฝากมาสองสามสี่ สองสามสี่ อดีตที่แล้วก็ฝากมา ห้าหกเจ็ดก็ผ่านเจ็ด ผ่านเจ็ดนะ แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาสองสามสี่ ขอบคุณมากสำหรับข้อมูลต่อไปครับเจ้านี้ยืน ยืนก็ฝากมาบนล่างสอง ฝากมาสองตัวเดียว ก็เป็นแนวทางบนล่าง ท่านผู้ชมก็ยินดีด้วยนะท่านใดที่สอบผ่าน ก็ คอมเมนต์ให้ทราบด้วยนะยินดีด้วย ต่อมาครับเจ้านี้ก็เป็นอดีตที่แล้วนะแต้มสอนอบน นิติจัดไปจัดมา อดีตที่แล้วก็ผ่านแต้ม สิบหน่วยบน ผ่านแต้มห้า เจ็ดบทแปดก็ได้ห้าผ่านแต้มห้านะ ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของแนวทางก็ฝากมาแล้วแต้มสิบหน่วยบน อดีตที่แล้วก็ผ่านเจ็ดบวกแปดก็ได้ห้า แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาศูนย์หนึ่งสี่ห้าแปดเก้า ศูนย์หนึ่ง สี่ห้าแปดเก้านะ ก็ ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาศูนย์หนึ่งสี่ห้าแปดเก้าแต้มสิบน้อยบน ต่อมาเจ้านี้จีรนันท์ฝากมา แนวทางหลักร้อยสิบน้อย ฝากมา สี่ห้าหก สี่ห้าหก ฝากมาสี่ตัวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้วหกเจ็ดแปดเก้า แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาสี่ห้าหก ต่อมาเจ้านี้เลยน้าอ้วนคู่ต้นบน หกเจ็ดสาม หกเจ็ดสามนะ ฝากมาหกเจ็ดสามอดีตที่แล้วหกเจ็ดหนึ่งผ่านเจ็ด แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา หกเจ็ดสาม ฝากมา สามตัวเป็นแนวทาง ต่อมาเจ้านี้ก็เป็นแนวทาง วัน หลักร้อยเก้าตัว หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ฝากมาเก้าตัวขาดสาม หรือว่าดับสามนะเจ้าวันหลักร้อยนะ อดีตที่แล้วก็ผ่านสี่ ก็ขอบคุณอย่างมากสำหรับข้อมูลอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังใจให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย